สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม The Punisher กันนะครับ เริ่มเกมมา The Punisher ของเราจะกำลังสังหารพวกยากุซ่าหลายคนอยู่ในอาคารหลังหนึ่ง หลังจากที่เขาออกมาจากอาคาร เขาก็ถูกจับกุมตัวด้วยกฎหมายที่หน้าอาคารที่ไม่รู้จัก จากนั้นเขาก็ถูกย้ายไปที่เกาะไรเกอร์
Welcome to Rikers, Mr. Castle.
ถูกสอบสวนโดยตำรวจนักสืบมอลลี่
Accommodations to your liking?
ฟอริสโทเฟนและ
I'm Detective Soap.
มาตินโซป
This is Lieutenant Richtofen.
จากนั้นเนื้อเรื่องของเกมที่เกิดขึ้นจะเล่าเหตุการณ์ย้อนหลัง
Quite a time you've been having lately, eh, Castle?
ระหว่างการสอบสวนนี้กันนะ
How many people have you killed in the last few?
ครับ Punisher ได้บุกเข้าไปในบ้าน ที่ร้าวและในที่สุดก็ฆ่าเจ้าของดาเมจโดยทิ้งเขาจากที่สูงเหนือพื้นดิน
Kill me.
Punisher เกือบจะถูกรถชนเมื่อออกมาจากทางออก เขาจึงติดตามรถคันนั้นไปที่ร้าน chop shop
Thought I would pay you a visit.
สังหารอาชญากรที่นี่ และได้รู้ว่าที่นี่มันเป็นแก๊งของอาชญากรรม กุนชี่นำโดยมากุนชี่ เพราะคาโรกุนชี่เจ้าของร้านเป็นผู้หมวดกุนชี่ Punisher ทิ้ง เขาลงในรถบดอัด
Tell me about you and the Nucci's, Duca.
ดูก้าถูกบดขยี้ในเวลา
I was just dropping Bobby's name.
ต่อมา ในภารกิจต่อมา Punisher ได้สังหารบ๊อบบี้ลูกชายคนหนึ่งของมากุชชี่ที่ลักกี้บาร์ มากุนชี่จึงว่าจ้างบุชแวกเกอร์เพื่อจับโจรเพื่อนบ้านของ Punisher Punisher ติดตามเธอไปที่สวนสัตว์เซ็นทรัลพาร์คซึ่งก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้
Punisher's on his way. Everybody's in place.
ได้
Who's the girl?
ภารกิจต่อมาเกิดขึ้นในเกรย์ฟันเนอรัลโฮมงานศพของบ๊อบบี้กุชชี่ The Punisher สังหารหมู่งานศพและสังหารเอ็ดดี้กุชชี่ด้วยการโยนเอ็ดดี้ออกไปนอกหน้าต่าง แล้วยัดเขาเข้าไปในเหล็กแหลม จากนั้น Punisher ก็เดินทางไปยัง รังของกุชชี่เพื่อฆ่าบุช
Keepers finally let you out of the zoo.
แวกเกอร์และ
Just shoot yourself and save me the bullet.
มากุชชี่ด้วยตัวเอง
Smile, Castle. You're gonna see your family again.
ต่อสู้ฝ่าฟันลูกสมุนที่เหลือของมา จากนั้น Punisher ก็ต่อสู้กับบุชแวกเกอร์ที่เขาพ่ายแพ้ในการดวลปืนตกลงไปข้างล่าง
Disarming you.
ในการจบตัวบุชแวกเกอร์ Punisher ฉีกแขนอาวุธของเขาออกและยิงเขาที่หน้าอก ระหว่างการโจมตีของ Punisher ที่บ้านพักกุชชี่ เขาก็ได้รู้ว่ากุชชี่ได้รับเงินค่ายา จากทหารรับจ้าง
The Russians are looking to do a little nuclear blackmail.
ชาวรัสเซียที่ริมน้ำของเมืองนิวยอร์ก
New York could stand a fight.
ที่ท่าเทียบเรือเขาได้ยินว่านายพลคริกครอปมีแผนจะลักลอบนำอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปในนิวยอร์กซิตี้ เขาจึงเคลียร์เรือบรรทุก สินค้าที่ต้องสงสัยว่าเป็นเครื่องฆ่าสัตว์สีขาว
Welcome to America.
แต่หาอุปกรณ์ไม่พบ จนถูกชายร่างใหญ่ที่เรียกว่าชาวรัสเซียทำร้ายร่างกายใน อพาร์ตเมนต์
Big boy.
Punisher ได้โจมตีเกาะแกรนนิกสันซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไปของเขาในที่ตั้งของอาวุธนิวเคลียร์บนเกาะนี้ Punisher ได้พบกับนิกฟิวรี่ซึ่งช่วยให้เขาเอาชนะคริกครอปและรัสเซียรวมทั้งป้องกันการ
Favorite saying of King, Rockman of the Fantastic
ปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ได้อีก ด้วย ทั้งคู่หลบหนีก่อนที่ขีปนาวุธจะระเบิดทำลายเกาะแกรนนิกสัน และทั้งคู่ก็หนีรอดมาได้สำเร็จ
You'll scowl me to death?
เมื่อกลับมาถึงบ้าน Punisher พบว่าคิงพินได้ครอบ
I don't miss, you know.
ครองแก๊งของกุชชี่แล้ว
Too bad you can't say the same. Hard to
Punisher จึงบุกเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของคิงพิน Fisk Industries ที่ซึ่งเขาต่อสู้และเอาชนะบลูอายโดยโยนเขาออกไปนอกหน้าต่างจากชั้นบนสุดของตึกระฟ้า
These attempts on your life.
คิง พินบอก Punisher ว่าศัตรูที่
And you're not.
แท้จริงของเขาก็คือ
Well, that's a relief.
ยากุ ซ่าญี่ปุ่น
You've been duped.
The Punisher รู้ว่า
Someone is using you to weaken me.
ยากุซ่า กลุ่มนี้ถูก
He or she pointed you at my Gnucci and Russian organizations, and you've obediently taken them out.
เรียกว่า Eternal Sun และ พวกเขาพยายาม ควบคุมกุชชี่และปฏิบัติการอาชญากรรม
You're just mad because you have to post more help wanted ads in the papers.
ของรัสเซียที่ เหลืออยู่ จากนั้น Punisher ก็ไปที่ Stark Tower ซึ่งเป็นสถานที่ของโทนี่ สตาร์กก็ไอรอนแมนนั่นแหละครับ ไม่นานพวก Eternal Sun ก็กำลังพยายามขโมยอาวุธและชุดเกราะไฮเทคของไอรอนแมนไปจนได้
Empire, but it is mine no longer.
Punisher ตัดสินใจโจมตีอาคารทาคา กิ
The man known as Jigsaw has taken it away from me.
ซึ่งเป็นบ้านของ ผู้นำ Eternal Sun ทาคากิบอก Punisher ว่าจิ๊กซอว์ได้
Jigsaw has used us both.
แทรกซึมเข้ามาในแก๊งนี้
You, he has used to weaken the Kingpin's criminal empire.
และกำลังได้ รับผู้ติดตาม ในขณะที่จิ๊กซอ ว์ถูกกักขังในเกาะไรเกอร์
Me, he has used the power I foolishly granted him to advance within my organization,
Eternal Sun ก็วางแผนที่จะจับเขาออกไป
winning over my
หลังจากที่ Punisher ออกจากอาคารทาคากิ เขาก็ยอมให้ตำรวจจับตัว มาร์ตินโซฟผู้ให้ข้อมูลกับ Punisher เขาก็ถูกพาไปที่เกาะไรเกอร์ตามแผนของเขา ระหว่างการสอบปากคำเกิดการจลาจลในเรือนจำ Punisher ก็หนีออกมาจากห้องขัง
I don't know.
และเริ่มต่อสู้เพื่อฝ่าด่านผู้ต้องขังและสมาชิก Eternal Sun ที่เหลืออยู่ จนมาถึงชั้นดาดฟ้าก็พบเข้ากับจิ๊กซอว์ตัวต่อตัว ในที่สุด Punisher ก็สามารถเอาชนะจิ๊กซอว์ลงได้ ทั้งๆที่มันสวมชุดเกราะไอรอนแมนที่ถูกขโมยมา แต่ในระหว่างที่ Punisher เผลออยู่นั้นเองก็ถูกจิ๊กซอว์ยิงปืนใส่ Punisher จะตายหรือไม่นั้นมาดูฉากจบของเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ
Released into your custody.